สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ ช่วงนี้นี่ต้องบอกว่าทีม LA Clippers พวกเขามาฮอตมาร้อนแรงซะเหลือเกินนะครับ กับงานชนะ 1 2 3 4 9 เกมติด แล้วก็ไม่ได้ชนะทีมที่แบบว่าเงาเงาๆด้วยนะครับ ชนะไม่ว่าจะเป็น Golden State Warriors อันนี้แอบเหงาก็แล้วกัน แต่ว่าพวกเขาสามารถเอาชนะอินเดียนาเพเซอร์เอาชนะนิวยอร์กนิกส์ซาคราเมนโตคิงรวมไปถึงเดนเวอร์นักเก็ตด้วยนะครับ แล้วก็ล่าสุดครับเอาชนะทีมที่เป็นแบบว่าอาจจะเรียกว่าคู่ปรับได้ไหมอ่ะผมไม่แน่ใจคือคู่นี้มันเป็นแบบคู่ปรับแบบปรับไม่จริงอ่ะปรับเหมือนแบบปรับร้านหมูกระทะแบบขึ้นป้ายว่าปรับอยู่นะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอกูกินเหลือมึงก็ไม่ค่อยกล้าปรับกูเท่าไหร่หรอกแต่เอาจริงๆนะท่านผู้ชมนะผมขอร้องนะท่านผู้ชมใครที่ไปกินร้านหมูกระทะพวกร้านบุฟเฟ่เนี่ยกินแบบตักแต่พอดีอย่าไปเหลือเยอะแล้วถ้าหากว่าเนื้อเหลือหมูเหลือเนี่ยคือยอมให้เขาปรับแล้วเอากลับบ้านไปเถอะไม่ใช่ว่าแบบว่าหมูเหลือเยอะๆแล้วก็มาปิ้ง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 ให้หมูมันเป็นไหม้ทิ้งไปเรื่อยๆคือล่าสุดคือผมเพิ่งเจอมาเว้ยร้านไฮโซหมูกระทะของคุณจิตดีเนี่ยคือลูกค้าตักเนื้อมาเยอะเสร็จปุ๊บกินไม่หมดปิ้งปิ้งปิ้งให้ไหม้ทิ้งไปเรื่อยๆคือแบบเอ้าจนผมแบบว่าทนไม่ไหวผมต้องเดินไปแบบว่าขอปรับนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยหมูเนี่ยมันไหม้ทิ้งไปประมาณแบบ 130 กรัมถ้าเป็นหมูใส่ข้าวกะเพราเนี่ยได้ประมาณ 4 จาน ก็ปรับเขาแค่ 70 บาท แต่เขาก็หน้ายากใส่ผมหน้ายากภาษาอีสานมันแปลว่าแบบว่าทำหน้าไม่พอใจ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าคือมันจำเป็นต้องปรับจริงๆ ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะบอกว่าเนี่ยกินอย่าให้มันเหลือแล้วกันเนาะก็คือถ้ามันเหลือนิดหน่อยอะพอเข้าใจได้อะไรเงี้ยแต่ว่ากลับมาที่ LA Clippers LA Clippers เนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าคนที่มาร้อนแรงที่สุดเลยก็คือตัวคาวายกับพอลจอร์จที่ตอนนี้เนี่ยหน้าที่ของ 2 คนนี้มันคือการเป็น scorer ของทีม แล้วคนที่รับหน้าที่ถือบอลก็อย่างที่เรารู้กันดีก็คือเจมส์ฮาร์เดนซึ่งตรงนี้ตัวคาวายได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า ตอนนี้ตัวเขามีหน้าที่ในการทำแต้มอย่างเดียว และถ้าหากว่าพูดถึงสภาพร่างกายของเขาแล้วเนี่ยกลับมาฟิต100เต็มเปอร์เซ็นต์และต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าตัวคาวายจริงๆแล้วเนี่ยมีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ย้อนไปปี 2014 ที่ตัวเขาได้รับรางวัล Final MVP ที่สามารถเอาชนะชุดไมอามี่ฮีทของเลบรอนเจมส์ได้ คนที่ออกมาเปิดเผยนะครับก็คือเจเรมี่แคสเตอร์เบอรี่นะครับเป็นเพื่อนคาวายแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรับหน้าที่เป็นผู้ช่วยโค้ชของทีม LA Clippers ด้วย และถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับตัวเจเรมี่เนี่ยก็เคยเป็น assistant coach ของทีมซานโตสเปอร์ด้วย นอกจากนี้นะครับตัวเจเรมี่ยังเคยเป็นเพื่อนร่วมทีมของคาวายสมัยตอนที่เล่นอยู่ที่มหาลัยด้วยเนี่ยก็คืออยู่ด้วยกันมาโอ้โหเป็น 10 กว่าปีแล้วเป็นเพื่อนรักกันเลย ซึ่งตัวเขาก็เปิดเผยนะครับว่าจริงๆคาวายเนี่ยเจ็บมาตลอดคือตอนที่เล่นแบบว่าตอนที่เจอกับเลบรอนชุด Big Three อ่ะเขาเล่นได้แค่ขาเดียวนะหมายถึงว่าไม่ใช่เล่นแบบว่าโดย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 อย่างนี้นะไม่ใช่คือเจ็บขาอยู่มีอาการเจ็บขาอยู่ข้างนึง แต่ว่ายังคงเล่นต่อไปแล้วก็ฝืนเล่นไปเรื่อยๆนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้อาการบาดเจ็บมันสะสมสะสมสะสมมา และมาระเบิดทีเดียวตอนที่มาอยู่กับทีม ล่าสุดเนี่ยที่มาอยู่กับคลิปเปอร์เนี่ยเอาง่ายๆว่าคลิปเปอร์ดวงซวย มันก็เลยย้อนกลับไปตอนนั้นที่มีดราม่ากันระหว่างทีมสเปอร์กับคาวายใช่ไหมที่บอกว่าคาวายมีการบาดเจ็บแล้วทีมก็ยังฝืนให้เล่นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้พูดถึงอาการบาดเจ็บที่ซาซ่าไปทำนะที่ว่าตรงข้อเท้าที่ว่าตอนที่เจอกับ Golden State Warriors นะแต่เป็นอาการบาดเจ็บบริเวณ ต้นขานะครับที่มันเป็นเรื้อรังมาอย่างยาวนาน คือมันเป็นอาการเหมือนอาการบาดเจ็บสะสมอะครับแล้วตัวคาวายก็บอกนะครับว่าตอนที่เล่นกับโตรอนโตแรปเตอร์ที่แบบพาได้แชมป์อะเขาบอกว่าเขารู้สึกโชคดีมาก เพราะว่าตอนนั้นก็มีอาการบาดเจ็บเล่นได้ขาเดียวเหมือนกันดึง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 ไปเล่นแต่เสือกทำได้ แต่ว่าตรงนี้ผมไม่ได้ถือหางทีม Golden State Warriors นะครับถึงแม้ว่าผมจะใส่เสื้อ Golden State Warriors ที่คุณหมอกระต่ายเขาซื้อมาให้ผมก็ตาม แต่ว่าถ้าหากว่าเคลย์ทอมสันแล้วก็เควินดูแรนต์ไม่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ผมก็มีความเชื่ออันแรงกล้านะครับหรือท่านผู้ชมเถียงผมก็ได้ว่าปีนั้นเนี่ยยังไงซะ Warrior ก็ต้องได้แชมป์อย่างแน่นอน แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก็คือผมก็ยอมรับนะครับว่าแรปเตอร์ได้แชมป์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาดูเนี่ยตัวเจเรมี่ก็บอกนะครับว่าเห็นไหมว่าตัวคาวายเนี่ยจริงๆแล้วมีอาการบาดเจ็บเล่นได้ตลอดแต่ว่าเขาก็ฝืนเล่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงอยากจะพูดถึงกับคนที่แบบว่าก่อนหน้านี้เคยแซะเคยด่าคาวายแม่ง AR AR load management แบบไม่ตั้งใจสู้แบบว่าปล่อยจอยแล้วปล่อยทิ้งแล้วไม่สนใจเลยละไม่ใช่คาวายเนี่ยอยากจะกลับลงมาเล่นตลอด แล้วก็ตอนช่วงที่เขาพักบาดเจ็บเนี่ยเขาก็ซ้อมยิงซ้อมเลยตลอด นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เวลาทุกครั้งที่เขากลับมาลงเล่นให้กับทีมคลิปเปอร์เนี่ยเขาสามารถโชว์ฟอร์มดีได้ตลอด แล้วก็ถ้าหากว่าเราดูสถิติย้อนหลังนะครับตลอดในช่วง 4 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับคาวายมีค่าเฉลี่ยในการลงเล่นเพียงแค่ 55 เกมต่อฤดูกาลครับแต่อันนี้ผมอ่านแล้วผมก็เซอร์ไพรส์นะเฮ้ย 55 เกมเลยเหรอ เพราะผมมีความรู้สึกว่าเราแทบจะไม่ค่อยเห็นคาวายได้ลงเล่นเลยนะครับ ก็เลยแบบลงเล่นเยอะมากกว่าที่ควรนะ แต่ที่สำคัญก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวคาวายกับพอลจอร์จเนี่ยได้มีโอกาสลงเล่นร่วมกันน้อยมากๆ ได้ลงเล่นร่วมกันแค่ 38 เกม แต่พอมาในฤดูกาลนี้มันได้ฟอร์มทีมกันจริงๆ แล้วก็มีทั้งรัสเซลเวสต์บรูกมีทั้งเจมส์ฮาร์เดนเข้ามา ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ทีม LA Clippers เนี่ยระเบิดฟอร์มขึ้นมานะครับ และตรงนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าในช่วง 7 เกมล่าสุดนะครับคาวายสามารถทำได้อย่างน้อย 30 แต้มมาถึง 5 เกม มันก็เป็นผลมาจากการที่เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยฟิตร่างกายขึ้นมาด้วย แล้วตรงนี้เจมส์ฮาร์เดนก็ออกมาบอกนะครับว่าบรรยากาศของทีมเนี่ยมันช่วยทำให้ตัวเขาเนี่ยต้องมาฟิต คือนึกออกไหมคือในทีมตอนนี้มันเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์แล้วซูเปอร์สตาร์แต่ละคนเนี่ยเขาก็ตั้งใจฝึกซ้อมของตัวเองเต็มที่ หันไปด้านซ้ายก็เห็นคาวายหยอดน้ำมันเครื่องใส่เขาตัวเองปุ๊บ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 พอจอร์จก็เลี้ยงลูกไปซ้อมยิงไปรัสเซลเวสต์บรูคคือนี่เขาบอกเลยนะครับว่าคนที่ตั้งใจมากที่สุดในการซ้อมแล้วก็เป็น energy ให้กับทีมเนี่ยคือตัวรัสเซลเวสต์บรูคตั้งแต่ตอนอยู่ OKC Houston Rockets จนมาถึง LA Clippers ลืมไปเคยอยู่เลเกอร์ด้วย <laughs> จนมาถึง LA Clippers เนี่ยตัวรัสเซลเวสต์บรูคยังคงเป็นคนเดิมในการตั้งใจทุกครั้งที่เข้ามาซ้อมทุกครั้งที่เข้ามาเล่น approach ทุกครั้งเนี่ยเต็ม 100%เสมอ ดังนั้นเนี่ยด้วยบรรยากาศแบบนี้แหละครับทำให้เจมส์ฮาร์เดนเนี่ยกูจะไปเที่ยว strip club ไปเที่ยวบาร์โฮสอย่างนี้มันก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะ มันก็เติมมาตั้งใจแล้วก็เลยทำให้เนี่ยครับตอนนี้เนี่ยทางด้านของ Clippers เนี่ยสามารถสับเปลี่ยนหมุนเวียนตัวผู้เล่นได้ค่อนข้างดี แล้วก็เอาชนะมาได้เรื่อยๆ ตอนนี้พวกเขาชนะมา 9 เกมติดแล้ว แล้วตัวไทโรลูก็บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างจะกำลังจะลงตัว แต่ว่า step ต่อไปที่ทีม Clippers พยายามจะมองไปนะครับก็คือพยายามที่จะให้ตัวนักกีฬาได้พักด้วย คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าทางด้านของคาวายกับพอลจอชยังแบกทีมอยู่แบกทีมในแง่ของเรื่องของระยะเวลาในการลงเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะพยายามที่จะหาทางให้พวกเขาเล่นได้น้อยลงรวมไปถึงการที่จะได้หยุดพักในการเล่นด้วยนะครับเพราะอย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยร่างกายของคาวายเนี่ยก็ยังมีอาการบาดเจ็บ ACL ซึ่งมันเป็นอาการบาดเจ็บที่ไม่สามารถหายขาดได้ 100%ดังนั้นเนี่ยอย่าใช้งานเยอะเกินไปตรงนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับส่วนตัวรัสเซลเวสต์บรูคก็ออกมาเหมือนเดิมครับบอกว่าผมรู้ดีครับว่า การเสียสละเนี่ยมันเป็นอย่างไร แล้วผมก็เชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ทีมเราได้รับชัยชนะ คือเหมือนพูดจะประมาณว่าแบบมึงให้เครดิตตัวเองว่าที่มึงยอมมาเป็นตัวสำรองแล้วทำให้ทีมชนะ แต่ก็โอเคโอเค ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ถือว่าทำดีทำดีนะครับ หรือถ้าออกจากทีมอาจจะดีกว่าโอ้ย ไม่เอาไม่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 ผมว่ารัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยควรอยู่ในทีมต่อไปแล้ว เพราะว่าตัวรัสเซลเวสต์บรูกเป็นตัวเชื่อมทุกคนที่ดีนะ ผมว่าอย่างนั้นแล้วก็ตัวซูแบกนะครับ จริง ๆ แล้วเป็นตัวผู้เล่นที่มีประสิทธิภาพ แต่ว่าไม่ค่อยได้มีการพูดสักเท่าไหร่ ซึ่งซูแบกก็ออกมาบอกนะครับว่าตั้งแต่ที่เจมส์ฮาร์เดนเข้ามาตอนนี้นับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยโอ้โหวิธีการเล่นของ LA Clippers มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับถึงแม้ว่าเอานี่ผมไม่รู้ผมไม่ได้ดู LA Clippers แบบทุกเกม 100%แต่เขาบอกว่าวิธีในการยืนในการหมุนตัว rotate ผู้เล่นเนี่ยเขาสัมผัสได้ถึงคำว่าระบบทีมแล้วก็รู้ว่าต้องเตรียมพร้อมเสมอ เพราะว่าเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยพร้อมจะให้บอลเขาตลอดเวลา เชื่อ พอได้ยินแบบนี้เจมส์ฮาร์เดนมัน the system วะมันวางระบบใหม่ให้กับทีมเหรอวะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือความเปลี่ยนไปแล้วซูแบกก็บอกว่านี่แหละปีนี้แหละ กูมาแน่ <laughs> แต่ว่าซูแบกไม่ได้พูดแบบว่ามั่นใจแบบสไตล์จามอรันสมัยเฮอร์มอยนะครับซูแบกพูดเหมือนประมาณมีความมั่นใจกับทีมณตอนนี้มากๆเท่านั้นเอง ทีนี้เมื่อเราพูดถึงจามอรันแล้วผมขออนุญาตพูดถึงข่าวเมื่อวานหน่อยที่จามอรันสามารถระเบิดฟอร์มได้ดี กับการที่ตัวเขาเนี่ยสามารถพาทีมเมมฟิสกริซลี่เอาชนะนิวออร์ลีนพิลิแกนได้ ซึ่งตรงนี้ผมต้องบอกนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวจามอรันบอกว่ากูไม่ไหว กูขอพักได้ไหมเพื่อน คือในช่วง quarter ที่ 3 ครับ จามอรันออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางทีมต้องขอเวลานอกให้ตัวเขาออกมานั่งพัก เพราะว่าสภาพร่างกายเนี่ยมันยังไม่พร้อม ตัวจามอรันบอกนะครับว่าโอ้ในช่วงที่ผมนี่พักไม่ได้ลงเล่นโดนแบน 25 เกมนี่ผมก็ฝึกซ้อมตลอดนี่ แต่ว่าพอมาลงเล่นเกม NBA จริง ๆ แล้วก็สุดท้ายนี่มันก็ยังไม่ไหวอยู่ดี เพราะว่าเกมการแข่งขันใน NBA เนี่ยมัน another level ไม่ว่าคุณจะฝึกซ้อมยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณต้องลองลงเล่นในเกมจริง ๆ เพื่อให้ร่างกายมันปรับสภาพ แล้วทีนี้เนี่ยใน play สุดท้ายเนี่ยตอนที่จามอรันยิงลูกสุดท้ายพาทีมเอาชนะไปได้นะครับ ตัวจามอรันได้ออกมายอมรับว่าเขาเนี่ยวางแผนกับทีมไว้แล้วนะว่าเฮ้ยให้จาเรตแจ็กสันโพสต์ขอบอลแล้วก็เล่นเลย เพราะตัวเขาไม่ไหวแล้ว เขาจะตะคริวขึ้นแล้ว แต่คนที่เข้ามาห้ามมันก็คือเดชมอนเบนจับมือไม่ เดชมอนเบนพูดว่า fuck no give the ball to you man คือไม่ต้องให้คนอื่น มึงก็เอาบอลไปเลยจ้า กูเชื่อใจในตัวมึง จามอรันก็แบบมึงเชื่อใจในตัวกู แต่กูไม่เชื่อใจในตัวเอง จามอรันก็บอกว่าเออมึงมั่นใจกูกูก็เอาก็ได้วะแล้วจามอรันก็เอาบอลมาแล้วก็เล่นใน play สุดท้ายพาทีมเอาชนะไปได้ อันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เกิดขึ้นแต่ว่าถามว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดก็สุดยอดนะ จนบางคนเนี่ยมันมีทฤษฎีสมคบคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย NBA เนี่ยโดยเฉพาะกับอดัมซิลเวอร์เนี่ยต้องการให้จามอรันชนะในเกมสุดท้าย คือให้กรรมการเป่าช่วยนู่นนี่นั่นเพื่อให้เป็นการ comeback ที่ยิ่งใหญ่ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยจามอรันก็คือ The Face เป็นหน้าเป็นตาของ NBA อยู่ดี จะให้นิโคลาโยคิโจเอมบิดมา สองคนนั้นมันไม่มี character จะให้เจสันเททัมมา มันยังเก่งไม่พอ เอาจริงๆนะท่านผู้ชมเจสันเททัมเนี่ยคือเก่งไหม ผมยอมรับว่าเก่งเลยแหละ แต่ถามว่าเป็นแบบ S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  ของลีก เป็น The Face ของลีก เป็นหน้าเป็นตาของลีกเลยไหม ผมคิดว่าเจสันเททัมยังไม่ถึงขนาดนั้นว่ะ เป็นเหมือนกับว่า ถ้าเต็ม rank อะประมาณว่า A ถึง A บวก แต่ยังไม่ใช่ระดับ S ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าเป็นเหมือนแบบเดวินบุ๊กเกอร์อะคือนึกออกไหมเล่นเล่นเก่งระดับ top อะแต่ยังไม่ใช่ top ที่สุดเต็มที่ก็แบบ top 4 top 5 แต่ top 4 top 5 ก็เยอะแล้วนะ ยังไม่ใช่แบบว่าคนที่แบบทุกคนจะบอกโอ้โหเฮอร์มอยเดินตามเลยไม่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 อย่างจามอรันเนี่ยเอาจริงจามอรันถามเรื่องฝีมือเนี่ยยังไม่ได้กินขาดเจสันเททัมขนาดนั้นนะครับ แต่ด้วยเรื่องของรัศมีเรื่องของ charisma เสน่ห์แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยความเท่นู่นนี่นั่นเนี่ยผมว่าจามอรันเหนือกว่า แล้วตอนนี้จามอรันก็ข้ามผ่านจังหวะเฮอร์มอยของชีวิตไปได้แล้วก็คือว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ต่าง ๆ เกิดขึ้น 2-3 ครั้งในชีวิตของผม ผมรู้สึกว่าผมได้เรียนรู้จากมันเยอะขึ้นมาก แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้ตัวผมนั้น better เป็นคนที่ดีขึ้น และหลังจากนี้ผมจะใช้ชีวิตด้วยความที่ระมัดระวังมากขึ้น และตัวจามอรันก็บอกนะครับว่าผมรู้ดีครับว่าในตอนนี้ถึงแม้ว่าผมจะพูดอะไรไปก็คงไม่มีใครเชื่ออะไร เพราะผมก็เป็นเหมือน The Boy Carry the Wolf ตอนแรกผมก็งงว่าอะไรว่า The Boy Carry the Wolf พอไปดูดีอ๋อ มันคือตำนานเด็กเลี้ยงแกะที่แบบว่าเป็นเด็กโง่ๆคนนึงวิ่งเข้ามาอ้าวหมาป่ามาบุกหมู่บ้านเลยแบบโกหกไปเรื่อยๆคือนั่นแหละตอนแรกผมเข้าใจเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าตอนเนี้ยจามอรันกำลังบอกว่าตัวเองเหมือนเป็นเด็กเลี้ยงแกะ แต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่พูดเรื่องนี้เพิ่มเติม แต่จะพยายามที่จะแสดงให้เห็นนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้ว ซึ่งผมก็เชื่อนะว่าถ้ามึงเจอขนาดนี้เนี่ยชีวิตมึงเหงา มึงเศร้าขนาดนี้เนี่ยมึงควรจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วแหละเพราะถ้ายังไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองอีกเนี่ยคือแบบผมคิดว่าก็คงไม่มีใครให้โอกาสอีกแล้วล่ะครับอ่ะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับใน NBA นะครับในคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าเจมไม่อยู่ขอหยุดขอลาไปนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้ผมต้องมาตัดคลิปนี้เอง และถ้าหากว่าคลิปนี้ไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ตึงตังตึงตังอะไรเนี่ยต้องขอบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่สไตล์ครับแต่มันคือความขี้เกียจหยอกหยอกหยอกใส่ได้แหละ แต่ว่าคือถ้าถามผมนะ อันนี้พูดตรงๆนะคือด้วยอายุที่มากขึ้น ผมเริ่มไม่ค่อยชอบแบบว่าเสียงเอฟเฟกต์ตึงตังเอ๊ เสียงฉาบหัวเราะแล้วผมชอบเป็นอีก feel หนึ่งแล้วแต่ว่าที่ต้องใส่เข้าไป เพราะว่าคนดูในช่องยังมีแบบว่าหลายประเภท คือผมไม่ได้เอาตัวเอง 100%นะ หมายถึงก็balance กันอยู่นะครับ ยังมีน้องๆ ยังมีคนดูที่เขาชอบแบบว่าให้มันตบมุก แล้วก็ด้วยเพื่อความสมบูรณ์แบบของคลิปด้วยนะครับ ให้มันไปได้ แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากปีใหม่ผมไปเจอโปรแกรมมาโปรแกรมหนึ่งเว้ย